ไม่เห็นวะใช่ปะปิดไฟฉายแล้วใช่ปะ
ใช่ก็เฮี้ยแหละ
ว่า ใช่ปะ
เฮ้ยอะไรแจ็ค
พวกมีส่วนด้วย
เราเราต้องหนีแล้วก็ไปปิด
ลองปิดไฟฉายดิเราลองปิดไฟฉายดิ
ไอ้สถานที่
โง่บอกให้ปิด
ปิดแหละเอาปวดเอาปิด
น่ะมันมองพวกมึงไม่เห็นเลยมันมอง
ปิดดิ
ร้องไม่เห็นนี่ไอ้รถโลนนี่ใครนี่
ไม่เห็นเลย
แน่ตามมัน
ไปแจ็คไป
หรือว่าต้องเผา ยู วี อะ
โอ้ยเฮีย
น่ะกูบอกแล้วเผา ยู วี มันจะไปพวกมึงต้องเผา ยู วี เว้ยกูบอกละ
รู้แล้ว
มันไม่ได้
รู้แล้วเพื่อนบอกยูวี
มันไม่ได้ตัวนี้
มันไม่ใช่ตัวนี้ไอ้สัตว์
ห้องสมุดอยู่ไหน
อ่ะแล้วพวกมึงไปไหนกันเนี่ยฮัลโหล
เดี๋ยวเพิ่ง
what the fuck
เดี๋ยวเพิ่งทำให้ออกก่อนมึงหามึงหากุญแจออกก่อน
ไม่ไอไอเนี่ยไอห้องนี้ใช่ป่ะมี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 แกะอะ
ในกุญแจห้องสมุดกุญแจห้องสมุดอยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เริ่มหลอนแล้วไอ้เหี้ยเล่นเริ่มหลอนแล้ว
ดูเหมือนพวกมันจะกลัวแสงฉันพยายามหยุดพวกพวกมันแต่ช่วยด้วยเดี๋ยวช่วยฉันด้วย มันไม่กลัวแสงเว้ยไอ้สัตว์
ว้ามึงต้องลุมลิงเว้ยลุมยิงเลย แอล อี ดี อ่ะ อันดับแรกอ่ะไม่รอช้า
โอเคโอเค อุ้ยพอสอยู่ไหนวะ
มึงยื่นเป็นเพราะเพราะเพราะกลัวผีเหรออยู่นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะเพื่อนทำไมกูมองไม่เห็นพวกมึงอะ
A few minutes later.
เจอเจอกวางสักตัวยังเนี่ย ไอเนี่ยไอห้องนี้ใช่ป่ะมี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 แกะอะ
เจอแต่กวางเหลียวหลัง
เฮ้ยประตูเปิดแล้วทางนี้ประตูเปิด
หากุญแจอยู่ดิพวกมึงอ่ะ มึงลองขึ้นไปดิเดี๋ยวมึงมามาหยุดมายืนตรงกูเดี๋ยวมา มายืนตรงกูแล้ว
นี่ไง
โอ้โห
มองไปข้างบน
โอเคบารมี
เรื่อง
โอ๊ยโอ๊ยเอาไม่ไม่ตายวะ
ไม่เป็นเฮียเลยนะดอกเอ้ย
ไม่โดนเผาวะ ไม่โดนเผาวะ
รอแม่พอ
กูไม่อยากโดนมันเกาะหน้านะเว้ย
จะส่อง ไปคนแรกนี้ใคร กูโดนเกาะหน้าแล้วกูหลอนไม่ไหวแล้ว
ใช่เหรอวะ
ไปไปไป
มันเริ่มไหม้ยังล่ะ
เออไปเถอะไปดิขึ้นไปดิ
ขึ้นแล้ว
โอ้ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันหลอนจริงมันหลอนจริง
ไปแล้ว หลอนจิตอะ
สอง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 
เฮ้ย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 
สองนี่ง
สอง
เฮ้ยจัดเลย
เดียว
ไม่ตกไอ้ควาย
กูส่องแล้วไอ้สัตว์
กูสะดุ้งเลย
กูส่องแล้วกูส่องจะหมดแล้ว
เชี่ย จะมาเจอหน้ามาอีกแล้ว
อยู่กับมึงวะ
กูอยู่ตรงอีดอกนี่กูอยู่ตรงอีดอกนี่กูอยู่
สองแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ส่องจะหมดแล้วเนี่ ย
เลย
กดกดไงวะ
ช่วยกูดิพยาบาลพยาบาล
อ๋อพยาบาลพยาบาล
สวย
โอเคล้มมีคนล้ม
โอ้ โอ้เหี้ยสะกิด
เฮ้ย คือมึงพวกมึงต้องปิดไฟฉายอันดับแรกเลย
ใช่หรอ
พวกมึงไม่ส่งกันกูบอกให้ส่งวิ่งแล้ว
กูส่องแล้วไอ้ควาย
กูส่องแล้วกูฉีดเต็มที่เลย
ฉีดเต็ม
ไปส่งไปเนี่ยๆมามาแล้วไป
มันคูดาว
พวกมึง โง่
มาดิมาดิ
เอามามามา
อุ้ยคูดาวหมดหมดหมดไฟฉายกูหมดไฟฉายกูหมดรอก่อนรอก่อน
รอรอเติม
ไอ้สัตว์
รอรอเติมก่อนไม่เห็นเป็นไรเลยวะ
เติมรอเติมรอเติม
มัน เฮ้ยเฮ้ยจะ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 จังหวะนี้ต้องเอาละจังหวะนี้ต้องเอาละเอาจริงนะ
หนึ่งสองสามไป
ไปดิ
ส่องแล้วเพื่อน
ไปดิสองแล้วเนี่ยไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
อะไรไม่เอาไปอีกโง่เอาไปยัง
A few minutes later.
โอ้โหมึงล่อมันออกมาจากนอกบ้านปะต้องล่อต้องล่อพอดล่อมันออกมา
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอก มาดิเหี้ย
นอก
มันมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่นอกบ้านนี่เหี้ย
เออ
เฮ้ย
มันข้าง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 
เฮ้ยมันข้างมันข้าง
ข้างแล้วเนี่ย มันข้างแล้วเมียเมียกูทักมาเรื่อง
โอ้โหวิ่งวิ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว
ใต้ดินใต้ดินใต้ดินมามามาเร็วเร็วเร็วพอดพอด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาใต้ดินเร็วดิเดี๋ยวมันวิ่งมา
ไอ้เฮียแล้วกูอะทิ้งกูอย่างเงี้ยนะ
คือกูกำลังไปหาอยู่เนี่ยขึ้นชั้นชิ้นนี้
หายแล้วชิบหายแล้ว
ชิบหายอะไร
ไอ้
กูแล้วกูอยู่ไหนไม่รู้กูอยู่ห้องพรมแดงเฮียอะไรไม่รู้
A few minutes later.
กูอยู่ชั้นสาม
โอ้โหแจ็ค
ไป ไปหาไอ้แจ็คดิ
ชั้นที่นอนเลยอะตอนเนี้ย รู้ไหนตรงนี้
ไอ้แจ็ค โอ้ยแจ็คหลอนกาวเฮ้ยมันวิ่งตามเรามาปะเนี่ยไอ้เหี้ย กูหลอนอยู่
เอาง่ายๆพวกมึงมาหากูแค่นั้นกูไม่ออกไปแล้วกูเสียวมากตอนเนี้ยกูอยู่คนเดียวแล้วแบบแม่งแดงแป๊ดอะ
ไม่ตามหรอก
เชื่อกูเสียวจริงอ่ะมึงมึงเปิดกล้องแล้วเล่นด้วยกันได้ไหม
โอ้ เอามึงไปโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ยูวีลำแสงยูวี
เด้ง โอ้
ทำแผงยูวี
ตกใจเหี้ย
เออโดนยูวีกูไปดิไอ้สัตว์
ตาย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 